สวัสดีบางกรวยจ้า ตอนนี้เราอยู่กันที่คลองบางกอกน้อยนะคะ เราจะข้ามคลองข้ามสะพานตรงนี้นะคะ แล้วขวามือนี้จะมีร้านขนมครกเจ้าเด็ดอยู่เลยนะคะนี่ ที่เราเห็นแม่ค้าหยอดอยู่นะคะ อันนี้เป็นไส้มะพร้าวอ่อนนะ คือกลิ่นหอมมากแอนเดินมาจากสะพานนะ ก็คือได้กลิ่นโชยรู้เลยว่าต้องร้านนี้นะคะ อันนี้ก็เราก็มีไส้ต้นหอม ไส้อื่นๆเยอะแยะเลยเนาะ ร้านนี้นะคะขายแบบถูกมากเลยนะคะ 1 กล่องมี 6 คู่นะคะ เพียง 25 บาทเท่านั้นเองนะ ไม่ว่าจะสั่งไส้ไหนไส้แบบมะพร้าวล้วนหรือว่าสั่งไส้รวมอะไรอย่างเงี้ยก็ราคาเดียวไปเลยจ้า ร้านเปิดตั้งแต่เช้าเลยนะคะ 6:30 ถึงบ่าย 3 หรือใครไม่แน่ใจว่าวันนี้ขายหรือเปล่าลองโทรสอบถามดูก็ได้ค่ะ อ้าว เจอเจ้าถิ่นซะแล้วนะคะ ทักทายน้องซะหน่อย อ้าว หนีไปไหนอะ มาชิมกันดีกว่าค่ะ อันนี้จะเป็นหน้ามะพร้าวล้วนนะคะ นี่ดูสิเยิ้มๆเลย อันนี้จะเป็นหน้ารวมนะคะ ก็จะมีมันม่วง มีหน้ากะทิเปล่าๆเนาะ มีฟักทอง แล้วก็ อะไรอีกอะ เปิดก่อน ข้าวโพด อันนี้อะไร อันนี้มะพร้าวเนาะ ที่เราสั่งมาอีก1กล่อง แล้วก็ผักชี
หอมมะพร้าวมาก นี่ อันนี้จะเป็นมันม่วง มันม่วงก็ดีนะ แต่ตอนนี้มะพร้าวก็ยังชนะอยู่ อุ้ย อันนี้เป็นหน้าแบบหน้ากะทิแบบไม่มีหน้า
ไอ้หน้ากะทิแบบไม่มีหน้านะ ตอนที่เราอยู่ระนองอ่ะ เขาจะมีขายแล้วก็เอาจิ้มน้ำตาลอ่ะ ใครเคยกินบ้าง คือถ้าทันก็รู้เลยว่าอายุเท่าไหร่
อันนี้เป็นฟักทอง ฟักทอง ฟักทองก็อร่อยอ่ะ กล่องละ25 บาทเองอะได้ตั้ง6คู่ก็คืออิ่มอิ่มไปเลยนะสำหรับอาหารเช้า
ก็ใครอยากจะมาชิมนะคะ เขาก็อยู่ตรงเยื้องๆที่ว่าการอำเภอบางกรวยเลยนะคะ ก็ถ้ามาที่ว่าการอำเภอถูกรับรองว่าเห็นร้านขนมครกแน่นอนนะคะ ก็คือเวลาที่เราข้ามสะพานไปนะ ก็คือจะอยู่ขวามือนะคะ ถามว่าจอดรถที่ไหน หน้าร้านน่ะไม่มีที่จอดรถหรอก แต่ก็จะมีพื้นที่เหมือนแบบแอบๆได้สักคันหนึ่งอะไรเงี้ย แต่ก็อย่าเสี่ยงเลยนะคะ ใครที่มารถยนต์นะ ก็มันจะมีบิ๊กซีอะก่อนขึ้นสะพานแล้วก็เข้าบิ๊กซีไปซื้อของเขาหน่อยเนาะเราจะได้จอดรถได้ อันนี้เป็นคำแนะนำที่ดีเปล่าวะ ไม่แน่ใจแต่ก็ต้องเดินข้ามสะพานลอยไปนิดนึงอะแต่รับรองว่าใกล้มากๆแน่ๆนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม Subscribe อันด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะอ้อแล้วก็ถ้าใครมีร้านอาหารหรือว่าร้านขนมคาเฟ่ดีๆ แนะนำอร่อยรับรองร้านลับร้านเล็กร้านใหญ่อะไรได้หมดเลยนะคะ ก็คอมเมนต์มาบอกแอนได้นะคะ วันนี้ไปก่อนละค่ะ บ๊ายบาย